คุณทำผมสั้นคุณน้อง คุณทำผมสั้นคุณน้อง
คุณนอนไปแล้ว
มือคุณมือผมสั่นเนี่ย คุณขยับตัว สวัสดีครับพบกันได้ทุกวันนะยกเว้นวันอาทิตย์นะครับโดยมากนะครับกับเพจอ้วนรังสิตนะครับสามารถติดต่อเราได้นะครับโดยเบอร์โทรร้าน 0838485868 จำง่ายๆนะครับแล้วก็ เบอร์ไลน์ตัว @AUAN แล้วก็เลข66ติดกันนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อง่ายกว่าที่สุดคือส่งข้อความทางเพจนะครับวิธีการหาไม่ยากกดเข้าไปใน Google Search เลยอ้วนรังสิตพระเครื่องก็ได้อ้วนรังสิตพระอะไรเงี้ยมันต้องขึ้นแล้วล่ะนะครับจะมีอยู่2เพจนะครับเพจ หนึ่งก็คือเขียนว่าอ้วนรังสิตพระเครื่องเว้นวรรคพระเครื่องภาษาไทยนะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ AUANRAGSIT อ้วนรังสิตภาษาอังกฤษพูดง่ายๆนะครับก็กดเข้ามาชมกันก่อนได้มีพระลงไว้ทุกวันนะแล้วก็ มีรายการแบ่งปันนะครับมีรายการล้มมาคุณน้องเขาเรียกอะไรรายการล้มอ่ะพูดให้ดีขึ้นเลยพูดคือถ้าพูดให้สวยก็คือแบ่งปันแต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรนะ พูดหยาบๆก็คือล้มนะครับบางรายการเบื่อก็ล้มเหมือนกันนะครับก็ ฝากติดตามแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็นะครับมีอะไรก็ชอบใจถูกใจเลยในเพจส่งมาคุยกันได้นะครับราคา ไม่ใช่ประเด็นนะครับก็ถ้าพอได้ก็จัดให้แต่ถ้าไม่ไหวก็ว่ากันไปแล้วกันเนาะนะครับยังไงก็ ติดตามชมกันได้นะครับ มีก็เรื่อยๆแหละพระมีหลายองค์อ่ะบางทีก็ มันก็มีมาใหม่มั่งเก่ามั่งอะไรมั่งนะพี่นะก็ขอให้เข้ามาชมก่อนแล้วกันนะบางทีก็จะมีอะไรโผล่มาแบบที่ พี่อาจจะไม่คาดคิดก็ได้นะอาจารย์นนท์นะ อาจจะมีแบบไม่คาดคิดก็มีนะครับก็ จัดไปนะพี่นะ นะครับแล้วก็คุณองค์ส่งอะไรมาวะ หนุ่มรอดหวุดหวิดหลวงปู่หลิวโหนี่อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งรายการนะครับลงหนังสือพิมพ์นะ ชุดใหญ่นะครับ
เต่าพูดริว
เขาค่อยรุ่นไหนวะอาจารย์
ตกใจมั้งไม่ก็ปลดหนี้
โอ้โหไม่ขึ้นตายเลยนะ
ค่าใหญ่
ขึ้นไหม
ตอนนี้ยังต้องดูพรุ่งนี้
อ๋อมันหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเลยไม่รู้
อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ ลองดูนะครับใครเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นลองดูแล้วกันนะครับ หนุ่มรอดหวุดหวิดเต่าปูหลิวรถไฟชนทั้งคันนี้สยามนัดออนไลน์เข้าไปกดหาดูแล้วกันนะ ผมก็โชว์เลยนะวะ ซูมเยอะเกิน ไม่เป็นไรชอบก็จัดไป นะครับแล้วเขาไปขี่ท่าไหนไปโดนรถไฟชนวะ อาจารย์
จะไปรู้สิพี่
อาจารย์นึกว่าอ่านข่าวมาแล้ว
อืม
นึกว่าอ่านข่าวมาแล้ว สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีนะครับใครที่ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้น้องหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ พระก็พอมีอยู่นะครับองค์อยากได้องค์ไหนก็ลองดูแล้วกันนะวันนี้ก็มีคนถามมากมายนะจอบนะครับมีองค์นี้ หนึ่งองค์นะครับที่น่ารักนะครับเข้ามาแล้วก็พิมพ์มาได้นะครับจะได้ทักทายถูกต้องนะครับทุกท่านนะครับก็ มีองค์นี้นะครับหนึ่งองค์นะเป็นจอบเล็กนะครับ เป็นตาขีดนะครับตาขีดนะก็ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆแล้วก็สภาพโดยรวมก็ถือว่ายัง อยู่ในเกณฑ์โอเคเนาะเพราะว่าแบนๆจนไม่เห็นร่องขาร่องแขนอะไรเงี้ยก็องค์หนึ่งก็200,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับนี่ก็อยู่ในประมาณนั้นแหละนะครับในเกณฑ์นี้แหละนะครับ เนื้อหาวันนะอะไรเขาดูง่าย
ไม่มีบัตรเจ้าคุณนอนเลย
คุณออกอะไร
บัตรเหรียญ แรงต่ำ
ไม่รู้ นะครับ
ก็ออกมาจากตู้เนี่ย
ในตู้มีบัตรเหรอ
ต้องมีแล้วไม่มีก็วางไว้อยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ เหรอ มันอยู่ในตู้มั้ง นี่นะครับก็น่ารักนะน่ารักอยู่นะครับก็สภาพอาจจะ ใช้เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับ รายละเอียดยังพอเห็นได้นะแล้วก็ เนื้อหาวันนะนะครับถ้าดูนะครับจอบเล็กนะครับดูแบบนี้ก็ถือว่า ได้พระที่ดูไม่ยากนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ องค์นี้ก็น่ารักอยู่นะแล้วก็ อีกองค์หนึ่งวันนั้นใครก็ถามผมไปวางจนผมหาเจอแล้วนะครับก็เป็นจอบเล็กองค์หนึ่ง นะครับองค์นี้ นะครับเป็นแข้งตรงนะครับแล้วก็เป็นพระที่รายละเอียดดูดีเลยล่ะน่ารักมากๆนะครับ มีหน้ามีตานะครับองค์นี้นะแล้วก็ เนื้อหาวันนะก็เหมือนกันนะกับองค์เมื่อกี้นะครับแต่ว่าองค์นี้เขาจะได้ค่อนข้างสวยกว่านะครับแล้วก็ รายละเอียดโดยรวมเขาค่อนข้างจะดีนะครับวิธีการดูจอบเล็กแบบเอาเราไม่รู้เลยนะผมแนะนำแล้วกันนะนี่ขอแนะนำแล้วกันนะวิธีการดูแล้วกันนะ ขั้นที่หนึ่งจอบเล็กเป็นการหล่อแบบเทแบบมีช่อเหมือนพระกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใต้ฐานก็ต้องมีรอยตัดช่อบ้างนี่นะครับตรงนี้ นะครับอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างบางทีองค์ตะไบออกก็ว่าไปนะแต่ต้องมีนะถ้าเห็นก็คือโอเคนะครับแล้วก็ พระจอบเล็กนะครับเวลาที่เขาสร้างเนี่ยเขาจะแกะแม่พิมพ์ก่อนนะครับแล้วก็ทำหุ่นเทียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยเวลาที่เขากดเนี่ยนะผมว่าเขากดได้ดีมาก ผมจะบอกให้เขากดดีมากพระนะครับจะมีความลึกคมมากนะครับ ที่ว่าเก๊ๆอ่ะมันก็อาจจะตื้นนะครับในลองดูซอกพวกนี้ ลึกมาก ลึกจริงๆนะครับข้ออื่นเรามาดูเบสิกเบื้องต้นก่อนพระองค์นี้เป็นพระที่น่ารักผมจะบอกให้เป็นพระที่หาชมยากหนึ่งคืออะไรนะครับ หูนะครับเขาจะมีขอบแม่พิมพ์ จะสังเกตว่าขอบแม่พิมพ์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาที่หูรอบเลย จะเห็นขอบทั้งคู่เลยสองฝั่งนะครับบางองค์เขาไม่ค่อยเห็นหรอกบางองค์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับเพราะว่าอาจจะสึกนะแต่ตรงนี้จะเป็นขอบ เหมือนจอบใหญ่เหมือนกันนะครับก็ ขอบจะมีประมาณนี้วิ่งมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุม slope ทั้งสองฝั่งนะครับด้านในจะลึกมากนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้หูใบหูเนี่ย ยังไงก็ต้องติดคมมาก ใช่ดูจะต้องแยกเป็นสองแฉกนะครับเป็นทุกองค์ทุกพิมพ์ นะครับแต่เนี้ยจะมีเนื้อเกินมาเลยไม่ค่อยชัดนะแต่ว่า ใบหูจะลึกคมนะครับสังเกตไหมลึกคมสีทรงศีรษะลึกคมนะอีกจุดหนึ่งที่เด็ดขาดเลยผมบอกให้ นะครับดูรูปรู้เลยเก๊แท้แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเก๊เขาก็ถอดของแท้ไปนะครับคือตรงนี้ เวลาที่เขาตัดช่อออกมาหล่อเสร็จเนี่ยนะเขาจะเอาครีมจับ มันมักจะมีรอยแถวๆนี้แถวศีรษะ หรือตรงนี้ เป็นรอยบากแถวนี้นะครับคือเขาเอาครีมจับปุ๊บแล้วก็ตัดช่อฟึดนะครับมันก็เลยเป็นรอยนะเป็นแทบทุกองค์ ถ้าไม่เห็นคืออาจจะสึกๆไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดชัดๆอาจจะเห็นตรงนี้คือองค์นี้องค์นี้คือตรงนี้ นี่มีรอยครีมตรงนี้นะครับแล้วก็พานี้เดิมเขาเป็นเปียกทองมาครับจะเห็นซอกนะครับที่เป็นผิวทองทองอยู่นะครับ แล้วก็พระเขามีหน้ามีตานะครับแล้วก็ ตรงศีรษะมันก็จะมีรอยเหมือนรอยจับครีมนิดนึงนะก็อันนี้เป็นเทคนิคเล่นๆง่ายๆนะครับที่สามารถเอาไว้ดูเองได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับส่วนพิมพ์ก็จะมีแข้งตรงแข้งติด แข้งกระดกเท้ากระดกตาขีดนะครับ แข้งตรงแพงสุดมั้งถูกไหมแล้วก็ตาขีดถูกที่สุดนะครับแต่ว่า ก็ใช้ได้หมดนะครับทุกอย่างทุกองค์เหมือนกันหมดนะแล้วก็เนื้อหาวันหนาก็คือแบบเดียวกันนะครับองค์นี้ค่อนข้างจะน่ารักมากๆเพราะว่า เขาติดหน้าติดตานะครับก็ ถ้าใครสนใจไงก็นะครับ inbox แล้วกันนะครับก็เป็นพระที่น่าเก็บครับทุกยุคทุกสมัยครับยังไงก็ เป็นอะไรที่มีคนเบื่อก็จะมีคนรับต่อเสมอนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับโดยเฉพาะสภาพแบบนี้นะ สวยกว่านี้นิดนึงต้องคุยกันที่หลายๆร้านเลยนะครับสภาพแบบพอมีหน้ามีตาก็อยู่ประมาณเป็นล้านนะนะครับสึกๆก็ประมาณสักแบนๆเลยก็200,000 กว่านะครับสตาร์ท200,000 กว่าแสนกว่าเราเห็นไหมไม่มีนะแสนกว่าเลยถ้าเป็นแผ่นกระดาษเลยนะจ๊ะนะครับถ้าแสนกว่าเป็นแผ่นกระดาษเลยนะครับเอานี้นะชอบนะครับวันก่อนผมจำได้ว่ามีใครถามหาอยู่แล้วผมหาไม่เจอไงแต่วันนี้ผมเจอแล้วนะแล้วก็องค์นี้อย่างนี้ องค์นี้นะครับเปิดไว้พร้อมตลับใบนี้300,000แต่ไม่เอาตลับได้ไม่เป็นไรตลับเป็นตลับปิดหลังนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตลับปิดหลังนะตลับก็ประมาณสัก20,000ละผมคิดว่านะหมื่นกว่าบาท20,000นะครับแล้วก็ มีใบเซอร์สมาคมให้นะจอบเล็กตาขีดนะครับ แล้วองค์นี้เป็นพระที่ ดูง่ายระดับหนึ่งเลยระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับดูง่ายแต่ว่าอาจจะมีสภาพผิวพรรณวรรณาที่มันจะไม่ได้สวยนะครับต้องแขวนหน่อยผมว่าพระเขาจะสีแบบอาจจะดีขึ้นนะครับก็ องค์นี้ก็เป็นพระที่น่ารักแล้วก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับพระเวลาที่เขาอาจจะก่อนๆหน่อยนะครับก็จะมีเกล็ดกระดี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็น รายละเอียดที่เราสามารถจะพิจารณาเองได้นะครับศึกษาเองได้นะครับดูจากระฆังหลังค้อนดูจากอินโดจีนดูจากอะไรได้นะครับก็องค์นี้ชอบถูกใจก็องค์นี้ไปนะครับเอา300,000พร้อมตลับนะครับไม่เอาตลับก็ได้แกะออกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าองค์นี้ไปใส่ตลับเพชรอะจะขึ้นเลยนะครับแล้วก็สวยอยู่นะผมว่าโดยรวมพระดูดีนะ200,000 กว่าบาทนะครับองค์หนึ่งก็สภาพก็จะหย่อนกว่านี้นะแต่องค์เนี้ยนะครับก็เป็นจอบเล็กที่ดูง่ายนะครับแล้วนะเหลืองอมเขียวชัดเจน
เจ้าพ่อเสือบอกกาเจ้าพ่อเสือบอกกาเก่งอยู่ปะ
บอกไก่ที่ร้านอยู่เฮโอ
บอกเรียบอ่ะ
บอกเรียบอยู่นี่อยู่ในกล่องเฟอร์แถวนี้ คุณมีรูปคุณก็ส่งรูปไปดิ รูปสตูคุณถ่ายอ่ะคุณท็อป
ส่งให้เขาแล้ว
นี่นะพี่นะกล้องนี้นะ หลวงพ่อเงินคือพระที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งรุ่นผมบอกให้นะครับแล้วก็ถ้าเข้าสู่ระบบ หล่อโบราณนะครับก็